สวัสดีกันนะ น่าจะรู้เลยว่าอยู่ในเกมอะไร ก็มาตามสัญญากันเข้าแมปนี้ ใครอยากจะร่วมเล่นด้วยก็ได้นะ มาถึงก็เริ่มเกมเลยอะ เฮ้ย อะไรเนี่ย เน็ตไม่ดีเลย ขอโทษที่เมื่อกี้นึกว่าเป็น murderer ปีนขึ้นไปกันดีกว่า candy ฉันก็อัปเดตแล้วเป็น candy แทน ไม่ค่อยไว้ใจหรอก candy อมเรียกว่าอมก็ได้ไม่ใช่ candy ข้างนอกข้างนอกเช็ค โอ้โห ผมเหลือง เฮ้ย ผมเหลือง อย่าใครอะ เหลือง สักนิด เอ้ย ลอยแต่ไกลใช่ จะเดินติดฝาทำไมวะ ได้ยินเสียงปืน ฝากความหวังไว้ที่ปืน ที่คนยิง ตายแล้วคนยิงปืนตาย ยิงปืนตายแล้วใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ โอ้โห ยังไม่ตาย เมื่อกี้ถามใคร ถามก็ตายนี่ <laughs> ถามผิดคนเฉย ไปหาคนที่เป็น ก่อน ไม่ใช่เป็น murderer นะ เป็น sheriff sheriff คือนายอำเภอ เฮ้ย อะไรอะลอย ผีลอยผมฟ้า สีส้มเชียว แอบแอบสำรวม เข้ามาเช็คดูว่าสีผมฟ้าผมฟ้าเป็นหรือเปล่า ถ้าเป็นนี่อย่าฆ่ากันเลย ข้างหลังข้างหลัง ผมฟ้าเป็นปลาถืออะไรอ่ะ ไปดูยิ้มก่อน ใครอ่ะ ใครเป็นโอ้เต็มเต็มเอ้ย เต็มเต็มหน้า มีดเกือบโดนเลย เอือก มาฆ่าได้ไงนี่ ปามีดจะไกลเสีย ไอ้ จะปามีด ไปไม่เล่น ไม่เล่นสดอันนะไม่ได้ ไม่ได้แชร์สด โอ้ด่านกันแล้ว หมดด่านอะไรเนี่ย คราวหลังกูจะไม่เชื่อมึง วันนี้มีคนถามอะไรเนี่ยถาม กำลังอัดคลิป อัดลง YouTube ใครเป็นหรือเปล่า อัดคลิปจะปีนทำไมวะ ถ้าอยากดูคลิป ถ้าอยาก ถ้าอยากดูคลิป ไปที่ช่อง Siren Head and On วี ทู ตอนนี้ได้ยินเสียงปืนไกลมาก ใครไปเก็บแคนดี้ข้างบนปะ แคนดี้ โอ้โหเป็นทางอย่าบอกว่าจะหลอกกัน โอ้มีคนตายมีคนตาย คนละเกมกัน report ไม่ได้ เจ้าเป็นป่าเฮ้ยตรงนู้นเป็นป่าปีก เจ้าปีก ปีกอาราม หาที่แอบก่อนนะ ตอนนี้ไม่รู้เลยว่าจะแอบที่ไหน ติดติดติด แอบที่ไหนดีเนี่ย ไหนลองรถนี่ก็ได้ แล้วใครมาแอดอีกเนี่ย ติดติดติดรถ รถต้องเข้าได้นะเข้าได้สักทางเลย แอบข้างหลังตู้ก็ได้ ตอนนี้ไม่รู้เลยว่าใครเป็นอยู่อะ นี่คลิปสุดท้ายแล้ว แต่พรุ่งนี้ต่อเป็นวันปกติอัดสองคลิป ตอนนี้ ได้ยินเสียงปืนอยู่นะ อยู่เนี่ย เสียงปืนระเบิดตูมอยู่เนี่ย ได้ยินปะ ถ้าอยู่อยู่อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ แต่ต้องดูให้จบก่อน กดไลค์หรือ dislike อะ แคนดี้ที่มีควันได้ตังค์เยอะกว่าเดิมอีก โอ้ย นางผมทอง ผมทอง มีไงถือมาเต็มเต็ม เป็นไง โดนคนนี้ฆ่า เป็นไงสาวน้อย โดนเขาฆ่า กำลังอัดคลิปอยู่ โดนเขาฆ่าใช่ไหม เราอัดคลิปอยู่อ่ะ บอกเลยจะไม่ไว้ใจนายอ่ะ ผมทองก็เหมือนกันจะไม่ไว้ใจผมทองตลอดชีวิต ชีวิตในเกม นี่ อุ่นนิดนึง หาที่แอบก่อนนะ ผมทองนี่ก็ไว้ใจไม่ได้เลยเนี่ย ถ้าได้ยินเสียงลมก็ขอประทาน ขอประทานโทษด้วยนะ ถ้าได้ยินเสียงลม แมว โดนเอ้ยเอ้ยอย่าฆ่าอย่าฆ่า จะเล่นแค่สองแมตช์ ตาละสองแมตช์ ด่านละสองแมตช์ก็พอ เย่ เราชนะ ทำได้สำเร็จนะยกเว้นคนที่เป็น เราอัดเสร็จเสร็จแล้ว เราอัดเสร็จแล้ว บายทุกคน